เวอร์มาก
ไม่ธรรมดานนนนไม่ธรรมดา
โอ้โห เอาธรรมดาบ้างเถอะ เอาธรรมดาให้นี่ก่อน
อานนท์นะเอาไปนะ
ครับผม
นนท์ปีปีที่เท่าไหร่กับเซ็นทรัลเวิลด์
โอ้โห ผมเล่นโอ้หลายปีแล้วครับ
หกเจ็ดปีแล้วพวกดี
ใช่
เป็นอย่างน้อย
น่าจะประมาณห้าหกปีแล้วครับ
ปี
ก็เนี่ย อยู่กันเนี่ย มีบิวกิ้นนนท์
อ่า
พีใช่ไหมครับ
ใช่เป็นไงบ้างห้าปีที่ผ่านมากับการเขาดาวน์ที่นี่
มันสนุกขึ้นทุกปีอ่ะ แล้วก็ คนที่เราคิดว่าปีที่แล้วมันแน่นอ่ะ มันมันแน่นขึ้นได้อีกอะไรเงี้ยครับ
บรรยากาศมุมมองบนเวทีมันที่เห็นแฟนคลับที่มาให้กำลังใจ
บรรยากาศเหรอครับ จริงๆสำหรับผมก็รู้สึกว่าเราก็เต็มที่เหมือนเดิม production อะไรก็จะกลับเปลี่ยนกันไปในแต่ละปีตามธีมตามแบบคอนเซปต์อะไรเงี้ยครับ แต่ตัวเราก็มีโชว์ใหม่ในทุกปีอะไรเงี้ย
แต่วันนี้ไม่ใช่แค่หน้าเวทีนะเพราะว่าตรงนี้ก็โหร้องตาม
แล้วตามกันสนั่นเลย
ร้องนี่ข้างหน้าเปิดในตอนนี้ผมก็จะร้องด้วย ใช่เพราะเราสัมภาษณ์กันอยู่หลังเวที
อ่า
ก็จะดังหน่อยแต่ว่าโดยรวมถือว่าดีครับ ได้เจอแบบเพื่อนๆศิลปินดาราหลายๆคนอะไรเงี้ยทุกคนก็มาร่วม celebrate ส่งอำลาปี สองพันยี่สิบสี่ กัน
แต่ในรอบปีที่ผ่านมานนทนนท์ก็ปังตลอดนะทุกเวทีจะต้องมีคนทุกคอนเสิร์ตต้องมีนนทนนท์
โอ้ยไม่หรอก คุณคุณกำลังกดดัน
คือยังไงคะ
คุณกำลังกดดัน จริงๆผมว่า มันก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ career ของนนท์นะของนนท์ของนนท์ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองหวือหวาหรือว่า มีอะไรที่มันพิเศษอ่ะนนท์แค่โอเค นนท์ได้มีโอกาสทำงานกับทีมงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับตัวงานมันก็ต่อยอดด้วยตัวชิ้นงานมันอะไรเงี้ยตัวผมก็รู้สึก
แต่
happy ด้วย
แต่ไม่ว่าวิธีไหนๆก็ต้องเรียกหานนทนนท์นะมันเป็นแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์พิเศษบ้างนั่น
ผมง่ายมากสิ่งเดียวที่ยากคือคิวเท่านั้น
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็ balance ขึ้นด้วยครับ แต่หลับตัวเราจริงๆอยากไปหลายๆงานแหละครับ แต่ว่าด้วยตัวเราเองก็อยากจะดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ย มีเวลากับที่บ้านอะไรเงี้ยมีเวลาพักผ่อนอยู่กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ย ก็จะก็จะ limit เอาไว้
สำหรับการทำงานเพลงในปีหน้าจะเป็นยังไงทั้งหมด
เออปีหน้าก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะ อี พี ศูนย์สาม ใช่ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันแล้วก็ในส่วนของแบบชิ้นงานเพลงอะไรเงี้ยครับเราก็ปูกันเยอะอะไรเงี้ย
แต่ที่ที่เราเริ่มเห็นมากตอนนี้คือมีการแต่งเพลงให้ศิลปินอื่นๆมา บ่อยๆแล้วช่วงหลังๆนี้
มาร่วมทำงานกับเพื่อนๆใช่ไหมครับก็จริงๆก็ เริ่มตั้งแต่พวก Kingdom หรืออะไรเงี้ยครับ ใช่ ก็ได้ร่วมเจอเพื่อนๆบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนถ่ายแล้วครับ อย่างแบบพี่ๆนักข่าวเนี่ยก็จะเป็นเจนนนท์ละ เป็นอายุแบบยี่สิบกว่าอะไรเงี้ย ตอนนั้นนนท์เข้ามาสิบหกไงนนท์ก็จะแบบไม่เจอใครในวัยนนท์เลย ตอนนี้ก็อยู่เปลี่ยนเจนมาจนแบบอ้าวทีมงานเป็นอายุเท่าเราแล้วอะไรเงี้ย
การเปลี่ยนถ่ายของวงการเพลงบ้านเราเป็นยังไงในสายตาของในรอบปีที่
เป็นยังไงเหรอ ผมว่าทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะ รีบๆโลกๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย เออแบบ ไม่รู้สิ ผมว่ามันก็มี culture ของเราอ่ะ มันก็มี culture ของเรา แล้วก็ตัวผมก็รู้สึกว่าการการที่เรา เราได้ทำงานกับกับคนวัยเดียวกันแล้วอ่ะ วัยเดียวกันแล้วที่เปลี่ยนถ่ายเข้ามา ก็รู้สึกว่าเราเรามีเรื่องที่จะแชร์เขาในขณะเดียวกันเขามีวิธีใหม่ๆที่จะแชร์กับเรา นนท์เชื่อดีว่านนท์ได้ทำงานเร็วก็เลยจะพอรู้ขั้นตอนในวิธีแบบสมัยก่อนๆในขณะเดียวกันเขามีวิธีใหม่ๆด้วย
คำว่า king หนึ่ง
ใช่
king เป็นหนึ่ง king ในสำหรับวงการเพลงบ้านเรามันกดดันไม่ได้หรอกนนท์
อะไรนะ
สำหรับคำว่าหนึ่ง king เป็นในวงการเพลงบ้านเรา
หนึ่งคิง
king หนึ่ง king
เป็นราชาของเพลง
เป็นราชาของเพลงหนึ่งคนในบ้านเรา
ขึ้นเป็นอักอัก
เป็นราชาของหนึ่งเจ้า
เป็นราชาเหรอครับ
เออของเพลงเพลงหนึ่งเพลงในบ้านเรา
ไม่ไม่ไม่กล้ารับไว้ครับ ไม่เลยครับรู้สึกว่ามันเวอร์มาก ผมก็ยังผมก็ยังต้องไหว้ทุกคนนะทุกวันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามัน เราก็ยังรู้สึกว่าเราเด็กอะไรเงี้ยครับ
มันทำให้เรามีความกดดันในการทำงานไม่นนท์ทุกคนต้องเขาเป็นเป็นราชา
กดดันเหรอ ผมว่ากดดันเรื่องเพื่อน
เจ้าพ่อเพลง
กดกดดันเรื่องเพื่อนเพราะหลายๆคนจะเข้าใจว่าเราแบบอายุเยอะทั้งที่จริง เรากับบอยแบนด์บางทีอายุพอๆกันยี่สิบกว่าๆอย่างเงี้ย พอๆกันแต่เขาจะแบบ ไหว้เราเหมือนแบบเราเป็นอาจารย์มากๆอะไรเงี้ย
เออใช่
มัน
เออ
มันก็ในส่วนของชิ้นงานมันก็มันก็มันก็มีภาษาของมันที่จะสื่อสารกับคนที่เห็นจากภายนอกแต่ตัวผมจริงๆตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า ออกมาจากห้องอัดแล้วเราก็เป็นศิลปินหรืออะไรเงี้ยเราจากห้องอัดเราก็เป็นคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งตอนนี้มันเป็นช่วงที่ผมได้เจอเพื่อนในวัยเดียวกันอ่ะก็พยายามที่จะรู้จักกับหลายๆคนนานๆทีดีใจครับมีเพื่อนรุ่นเดียวกัน มีเพื่อนวัยที่ไล่เลี่ยกันแล้วอะไรเงี้ย
หลังจากที่แต่ก่อนที่เราเป็นเด็กน้อยมาตลอด
ครับ
นะคะอ่ะรู้สึกยังไงที่แบบว่าทุกเวทีหรือหลายๆเวทีเนาะจะต้องมีแบบว่าศิลปินดาราเนี่ยเอาเพลงเราขึ้นไปแบบร้องตลอด
เออใช่
โอ้โหดีใจครับ
ต้องใช้เพลงต้องมีเพลงของเราทุกคอนเสิร์ต
ดีใจดีใจเพราะว่า เออเราก็จะอัดได้สักเพลงหนึ่งมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะมันพอมันมีคนไปแบบไปใช้ซ้ำหรือไปแบบนำเวอร์ชั่นใหม่ๆมาทำอะไรเงี้ยเราก็ดีใจเพราะว่าในทุกชิ้นงานมันมันไม่ใช่แค่หยาดเหงื่อของเราอ่ะมันมีแบบอนาคตของคนทางบ้านของเบื้องหลังด้วย ที่มันสร้างงานสร้างอาชีพให้คนตัวเล็กๆจริงๆอ่ะที่ทำงานจริงๆอ่ะอยู่ด้วยตัวผมรู้สึกว่า เป็นเกียรติมากครับยิ่งแบบมีศิลปินต่างชาติเข้ามา cover อะไรมันก็นี่ผมคุยกับใครอยู่เนี่ยโอเค
อ่า
อ่าโอเค
ไม่ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้ผมก็เกือบร้อง Shake It Off เหมือนกัน ลั่นมาก หลักๆก็พอมันได้ไปโดยเฉพาะศิลปินต่างประเทศพอเขาร้องแล้วเราก็รู้สึกว่าเพลงเรามันได้ทำงานในพื้นที่อื่นๆตัวผมก็ได้มีโอกาสในการเล่นแบบต่างประเทศมากขึ้นปีที่เราเล่นไต้หวันลอนดอนเอ่อญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยครับตัวผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะอะไรเงี้ยหรือแม้แต่อเมริกาที่ไปเล่นห้ารัฐอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยเห็นภาพที่ผู้ใหญ่เอ้ยฝรั่งสี่คนมาร้องกอดคอร้องเพลงพิงอย่างเงี้ยมันมันภาพที่เราไม่เห็นในไทยแน่
ที่เราก็ได้ผ่านตรงจุดนั้นมาแล้ว
ๆครับ
ที่สำคัญไวรัลของโดนทุกครั้งเวลาขึ้นคอนเสิร์ตมันจะต้องมีอย่างเช่นแบบเออบอก
เออต้องมีไวรัลสักสักหนึ่งไวรัลสำหรับนนท์
ทำไมอ่ะ
เออเหมือนแบบว่าตักเตือนแฟนคลับบ้าง อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตัดเงิน
ตัดเงินอะไรต่ออะไร
ตักเตือน
อ๋อตักเตือนไม่หรอกคุยได้เขาก็เตือนผมได้ผมก็ไม่ได้เกิดมาถูกทุกอย่างใช่เราก็มีเรื่องที่ต้องเรียนรู้ครับแล้วก็ ผมว่าเรา ด้วยความพอมันอยู่กันมานานอะไรเงี้ยผมกับแฟนๆนนแฟมอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเรารู้จักกันแล้วก็เราพอจะรู้กันว่าเฮ้ยเราคุยได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเป็นโชคที่ดีมากเป็นโชคที่ดีมากมากกว่าการที่แบบ ตู้มเดียวแล้วแบบโอ้โหทุกคนอะไรเข้ามาคือการที่ค่อยๆโตไปด้วยกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็น่าจะสิบสองปีแล้วครับเขาก็เติบโตกันมาปีที่แล้วนู่นเราก็เล่นกีฬาสีกัน สามพัน คนอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ยากอะไรเงี้ยครับปีนี้ก็เลยพักบ้างเป็น fansign เล็กๆอะไรเงี้ยครับ มาด้วยกัน
เขาหาว่าเราอายุเยอะหรือเปล่ากิจกรรมดูเบาลงอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่หรอกนึกเกมไม่ออก มัน ปีแรกมันพันคนแล้วปีถัดมามันสามพันคนนะครับมันไม่รู้ว่าจะต้องเล่นเกมอะไรแล้วอ่ะมันนึกเกมไม่ออกนี่ครับเพราะนั้นก็ ปีนี้ก็เลยมาเป็น fansign ครับเป็น fansign แล้วก็จะได้คุยกับทุกคนมากขึ้นเพราะว่าขนาดปีที่แล้วที่แบบเราให้เล่นกันร้อยคนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยอยากอยากฟังเขาบ้างอยากอะไรบ้าง
แต่ว่าความขลังข้ามปีของเรามาจนถึงวันนี้เลยนะทุกวันนี้เข้าเข้าที่
เออ นนยังช่วยได้เสมอนะ
โอ้
จอดรถยังขอนนทนน
เออยังขอนน
พยายามเลี่ยงทุกบทที่ทำให้ดูเก่าเลยไม่ว่าจะเป็นความขลังหรือว่า
ข้ามปีเลยจริงๆมาถึงวันนี้เนี่ย
ผม
ทุกคนยังยังเรียกนนทนนท์เวลาหาที่จะรับไม่ได้นะ
ผม ผมก็ ผมก็ยังรู้สึกผมใหม่ทุกวันนะคือหมายถึงผมเรียนรู้ทุกวันอ่ะในที่นี้คือไม่ใช่บอกว่าตัวเองแบบอยากจะใหม่นะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมีอะไรให้เราเรียนรู้จริงๆอ่ะ ในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ยิ่งในโซเชียลมีเดียนี่ก็คือแบบว่า ผู้มีความรู้เยอะมาก เยอะมากรู้จริงไม่จริงอีกเรื่องนึงใช่ แต่ว่าเราก็เรียนรู้จากมันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
โอเคงั้นนนฝากงานนิดนึงอ่ะสำหรับปีหน้า
เอาฟังงานเลยเหรอโอเค
เขามาเขามาบอก
ครับ
เขาบอกเร็วเขาบอก
เขามาบอกว่าจะให้มานนท์กันแล้ว
ผลงานแล้วครับก็จริงๆเดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะได้เจอกับชิ้นงานหลายๆเพลงนะครับที่คิดว่าน่าจะทยอยปล่อยมาให้ทุกคนได้ฟังยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับเราก็ยังแบบเอ่อสนุกมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกครั้งแหละที่ทุกคน support ชิ้นงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Music Streaming หรือวิทยุอะไรก็ตามแล้วก็ ปีหน้าคิดว่าน่าจะมี fansign ครับมีกิจกรรม fansign นะครับก็จำกัดแค่ สองพัน สองพัน เท่านั้นนะครับแต่ไม่มีมากกว่านั้นใครที่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าให้มันส่งผลต่อชีวิตนะครับ เดี๋ยวปีหน้าผมจะจัดอีกนะครับเท่าที่ผมไหวนะครับเอาเป็นว่าคือประมาณนี้ก่อนแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เจอกันที่ อี พี ศูนย์สามครับ
อวยพรปีใหม่คนไทยหน่อยอานนท์จะข้ามปีแล้ว
ปีใหม่คนไทยนะครับมักม่วนได้นะครับแต่ขอให้ปลอดภัยด้วยนะครับ ยอดอุบัติเหตุเราถือว่าเยอะมากขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็เป็นสถิติที่ไม่จำเป็นต้องทำลายนะครับเพราะนั้นช่วยๆกันนะครับเป็นอีกหนึ่งปีที่เราจะได้มีความสุขกันในปีต่อๆไปครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้นไทยจะบอกนะ